หกกฎของผู้หญิงเลอค่านะคะที่ผู้ชายจะปฏิบัติตัวกับคุณดุจเจ้าหญิงนะคะไม่ใช่ขอทานไม่ใช่ขยะนะคะเขาจะดูแลคุณดี treat คุณดีนะคะผู้หญิงฉลาดจะรู้หกกฎข้อนี้ค่ะข้อแรกนะคะผู้หญิงฉลาดจะรู้ค่ะว่าคำพูดของผู้ชายไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะถ้าเขาไม่ได้ action ไม่ได้ลงมือทำไม่ได้เปย์ไม่ได้ support คุณก็ไม่มีประโยชน์ nothing นะคะไม่มีประโยชน์ถือว่าเป็นโมฆะเลยนะคะดังนั้นผู้หญิงที่เขาเห็นคุณค่าตัวเองเขารู้ค่ะว่าคำพูดต่อให้มันสวยหรูแค่ไหนก็ไม่ได้มีประโยชน์ถ้าคุณไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนหรือลงมือทำ action ให้ฉันเห็นว่าคุณรักฉัน ฉันก็ไม่สนใจนะคะดังนั้นเราจะไม่เสียเวลากับผู้ชายที่ไม่เคยลงมือทำไม่เคยเปย์และพูดอย่างเดียวเสียเวลามากค่ะเสียสุขภาพจิตมากๆเลยนะคะข้อสองนะคะอย่ามัวไปวุ่นวายกับผู้ชายอย่ามัวไปตั้งคำถามว่าทำไมผู้ชายคนนี้ดูแลฉันไม่ดีหรือว่า take care ฉันไม่ดีจงทำให้เขาดูค่ะถ้าเกิดว่าเขาดูแลเราไม่ได้คนอื่นเขาก็ดูแลเราได้ค่ะดังนั้นเราก็โฟกัสผู้ชายที่เขา happy ดูแลเรานะคะหรือเลือกเดินออกมาจากเขาและทำให้เขารู้ค่ะว่าฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงที่จะมานั่งรอผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่เอ่อเลือกอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐานถ้าคุณดูแลฉันไม่ได้ฉันก็เดินออกมาและดูแลตัวเองดีกว่าไหมนะคะดังนั้นการ train ผู้ชายที่ดีที่สุดคือการให้เขาเห็นว่าเราสามารถมีคนอื่นที่ดูแลเราได้ดังนั้นผู้ชายเนี่ยเขาชอบการแข่งขันนะคะเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเสียเราไปอ่ะเขาจะเป็นอย่างไรแล้วก็เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องดูแลฉันอย่างไรปฏิบัติตัวกับฉันอย่างไรนะคะถ้าคุณดูแลฉันไม่ได้คนอื่นก็ดูแลฉันได้ค่ะข้อสามนะคะผู้หญิงเลอค่าจะไม่แข่งขันกันนะคะผู้หญิงเราจะไม่แข่งขันกันเพื่อที่จะแย่งชิงผู้ชายหรือเพื่อที่จะทำอะไรต่างๆนะคะเราควรแข่งขันกับตัวเองนะคะผู้ชายควรแข่งขันเพื่อที่จะได้เราควรจะไฟเพื่อที่จะได้เรามากกว่านะคะดังนั้นพลังงานของความเป็นผู้หญิงพลังงานของความเป็นคนที่เห็นคุณค่าตัวเองค่ะเขาจะพัฒนาตัวเองโฟกัสตัวเองแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองถ้าเกิดว่าต้องแข่งขันกับผู้หญิงเอาไปเลยค่ะอยากได้ก็เอาไปเลยนะคะมีผู้ชายที่ดีๆเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นจะต้องมาแย่งกันนะจ๊ะข้อสี่นะคะไม่มีผู้ชายคนไหนจะมาอยู่ในชีวิตของเราฟรีๆนะคะมาอยู่ในหัวเราฟรีๆนะคะดังนั้นเนี่ยผู้ชายต้องลงทุน support นะคะอย่าเอาผู้ชายเข้ามาฟรีๆโดยที่เขาไม่ได้ลงทุนหรือดูแลหรือ support คุณนะคะผู้หญิงฉลาดไม่ขาดทุนเนาะรู้ว่าผู้ชายจะต้องดูแลหรือว่าโชว์ให้เราเห็นว่าเขาสามารถดูแลเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตของฉันฟรีๆนะจ๊ะความรักของฉันไม่ฟรีจ้ะโอเคไหมข้อที่ห้านะคะอย่าทิ้งงานอดิเรกอย่าทิ้งความฝันของคุณอย่าทิ้งความทะเยอทะยานที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตนะคะอย่าทิ้งตรงนี้นะคะเราต้องโฟกัสความฝันเลือกผู้ชายที่ทำให้ความฝันของเรา เติบโตมากขึ้น อย่าให้ผู้ชายที่เข้ามาดับฝันหรือทำให้เราไม่พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็จงมีความทะเยอทะยานหรือมุ่งมั่นที่จะได้ผู้ชายที่ดีนะคะ เพิ่มทักษะเพิ่ม skill ของเรานะคะ ผู้ชายคุณภาพก็ต้องการเลือกผู้หญิงที่มีคุณภาพ ดังนั้นอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ข้อหกนะคะ เรียนรู้เคล็ดลับในการเป็นผู้หญิงที่ฉลาด เรียนรู้ทั้งทักษะของการมีเสน่ห์ ทักษะของการที่เพิ่ม mindset ในการที่เราจะดึงดูดผู้ชายนะคะ ไม่ใช่แค่ความสวยนะคะ ทักษะการพูดทักษะการที่มีความเป็น feminine การพูดที่มีเสน่ห์ การวางตัวต่างๆ เพราะผู้ชายที่เป็นผู้ชายระดับเกรดบนๆเนี่ยเขาดูความฉลาดของผู้หญิงด้วยนะคะ เขาดูการวางตัวของผู้หญิงด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเอง และถ้าเกิดว่าใครอยากจะพัฒนาตัวเอง และอยากจะมี skill ทักษะที่ดึงดูดผู้ชายที่ประสบความสำเร็จผู้ชายที่ระดับบนนะคะ Lady May แนะนำสี่คลาสนี้นะคะ มีสี่คลาสนะคะ คลาสแรกที่เมย์แนะนำคือ ห้าสิบ สันดานสามีอุปถัมภ์นะคะ เป็นคลาสที่ทำให้คุณน่ะรู้ว่าผู้ชายดีๆเป็นอย่างไร แล้วก็ผู้ชายไม่ดีเราสามารถรู้ได้เลยว่าคนนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นการคัดกรองการเลือกผู้ชายนะคะ คลาสนี้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ และอีกคลาสหนึ่งมหาเสน่ห์คำพูดนะคะ Feminine Talk นะคะ ก็คือการพูดแบบ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์อ่อนโยนอ่อนหวานให้ผู้ชายเชื่องให้ผู้ชายอยากจะดูแล support อยากเปย์ใครอยากได้ผู้ชายเปย์มาเรียนคลาสนี้ค่ะ มีวิธีการพูดในคลาสนี้ด้วยและพร้อมอีบุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ audio book นะคะหนึ่งร้อยตำราผู้หญิงร้ายผู้ชายยอมเป็นทาสรักเนี่ยเป็นแบบมันสมองของผู้หญิงฉลาด เป็นผู้หญิงที่รู้จักในการวางเกมวางหมากให้ผู้ชายเนี่ยเป็นทาสรักให้ผู้ชายศิโรราบเราให้ผู้ชายยอมเรานะคะ เป็น audio book ที่ไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมงนะคะ สิบ ชั่วโมงในการ train คุณนะคะ ในเรื่องของร้อยตำราผู้หญิงร้ายผู้ชายยอมเป็นทาสรัก ให้คุณได้มีความฉลาดแล้วก็มีการที่คุณจะได้วางเกม แล้วก็ผู้ชายยอมเป็นทาสรัก อยากจะดูแลอยาก support คุณนะคะ ให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่เหนือ แล้วก็สามารถ control ผู้ชายได้ใน Audio Book นี้นะคะ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ e-book นะคะ วิดีโอ สาม ชั่วโมงในการที่คุณรู้ทักษะในการออกเดทกับมหาเศรษฐีนะคะ ใครต้องการออกเดทกับผู้ชาย High Profile ผู้ชายที่รวย ผู้ชายที่เป็นมหาเศรษฐีในคลาสนี้ แล้วก็มี e-book ด้วยนะคะ แล้วมีวิดีโอสอน สาม ชั่วโมงด้วยนะคะ ราคาตอนนี้คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ นี่คือ สี่ คลาสนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะ ตื่นรู้ในการเป็นผู้หญิงฉลาด แล้วก็พัฒนาตัวเองให้คุณได้ทักษะ skill ที่ทำให้คุณมีคู่ที่ดี แล้วก็คุณจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงฉลาดไม่ขาดทุน มีความรักแบบไหนก็ตาม คุณจะไม่ขาดทุน และคุณจะสามารถ move on ได้ แล้วก็เลือกผู้ชาย แล้วก็สามารถ control ผู้ชายได้ในคลาส สี่ คลาสนี้เลยนะคะ ใครสนใจทักมาใน ไลน์ แอด แอท Lady May Love Master ได้เลยค่ะ เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ห้า ท่านแรกนะคะ ใครสนใจ สี่ คลาสนี้นะคะ ลิมีให้ราคาโปรโมชั่นนะคะ จากราคาลดแล้วนะคะ ประมาณ สองหมื่น บาท ลิมีให้ราคาพิเศษคือ หนึ่งหมื่นห้า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ สี่คลาสจัดใหญ่จัดเต็มมากๆเลย ใครสนใจลงทะเบียนแล้วเจอกันในคลาสได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้คลาสแยกก็ซื้อตามราคานี้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย